เขาบอกว่าคนใต้เนี่ยแซบแล้วก็อึดแล้วก็ถึกจริงป่ะ
มันก็แซ่บอ่ะคนใต้มันชอบอะไรแซ่บๆครับ
ฉันว่าแกจีบสาวไม่เป็น
ก็ลองดูครับ
<laughs> ตอนนี้พี่คุยกับแกอยู่อะพี่อยากทำอะไรแกที่สุดให้ทาย อ่ะก๊อตถอดเสื้อโชว์หน้ากล้องหน่อยค่ะ
Ooh, I'm moving it closer. You know I'm coming for you.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวค่ะ ผู้ชายวันนี้นะคะเป็นหนุ่มใต้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าจากประวัติของกระเทยรีวิวนะคะ ที่เราเคยรีวิวหนุ่มใต้มา ไม่ว่าจะเป็นน้องนาย น้องภูมินนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายคนเลยนะคะ ปรากฏว่ามันแซ่บวันนี้หนุ่มใต้มาอีกแล้วนะคะ จะเป็นแนวไหนยังไงติดตามด้วย แต่ว่าก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิว เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ ตอนนี้เจอเขาเลยนะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะ
ดีครับผมชื่อสกอตนายพลวัฒน์หลับมันครับ ตอนนี้อายุจะ 22 แล้วครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมชั้นปีที่ 4 ครับ
น่ารักเนาะมาเป็น step เลยไม่ต้องถามอะไรให้เสียเวลาเลยอะก็ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่สงขลาครับผม
เป็นหนุ่มสงขลาเลย
ได้ตั้งแต่เกิดเลยครับผม
เคยไปเที่ยวจังหวัดอื่นบ้างเปล่า
ไปเยอะครับไปเกือบทั่วประเทศแล้ว
ชลบุรีมาย่างชลบุรีอะ
2 เดือนที่แล้วครับ
ถ้ามาอีกเมื่อไหร่ก็บอกนะอยากไปเที่ยวด้วย
จะไปฝึกงานแล้วพี่ที่ระยองมาหาได้นะ
ฉ่ำจริงๆค่ะลูก
วันนี้มารู้จักกันดีกว่านะคะก๊อตสูงเท่าไหร่คะ
181ประมาณนี้ครับน้ำหนักก็ 72
เดี๋ยว มีให้เลือกแค่5 6 7 8หรือว่า9สูงเท่าไหร่
เลข 5ก็ได้ครับผมชอบเลข 5
<laughs> ก๊อตมันสั้นไปปะวะ เอาใหม่เอาใหม่
8ก็ได้
แล้วน้ำหนักตัวมีให้เลือกไม่ต้องคิดเยอะมีให้เลือกแค่54 56หรือว่า58
ถ้าที่บอกก็ได้กลางๆแล้วผมเอา54ก็ได้เดี๋ยวเขาว่าขี้โม้
56เลยเหรอ <laughs> ก๊อตคะนิสัยส่วนตัวเป็นแบบไหนบ้างคะ
ขี้อายครับตอนนี้ก็ยังเขิน
เขินอะไรเขินกล้องหรือว่าเขินพี่
เขินพี่ครับสวยเกินไม่เคยเจอคนสวยแบบนี้
ใน <laughs> แล้วถ้าให้บอกข้อดีของก๊อตล่ะ3ข้อมีอะไรบ้าง
ขยันครับอดทนฉลาดครับ
ขยันอดทนฉลาดฉันนึกว่าคำขวัญวันเด็กสเปคสาวๆที่ก๊อตชอบชอบแบบไหนบ้าง3อย่างเช่นกัน
เรียบร้อยครับหุ่นดีหุ่นดีเซ็กซี่
แล้วถ้าสมมติว่าเซ็กซี่หุ่นดีแต่ว่าเขาเป็นคนแรดล่ะจะโอเคปะ
ก็ได้
ส่วนแรกที่จะมองสาวๆเลยชอบมองส่วนไหน
ผมจะเป็นคนสังเกตเท้าก่อนแล้วก็ไล่ขึ้นไปที่หัว
เวลาเจอคนที่ชอบอาการออกไหมคะ
ก็ออกครับก็เขิน
มีแฟนแล้วกี่คน
10ได้มั้งครับดูไม่ค่อยเยอะนะ
เยอะเยอะมากเรียกแฟนว่าอะไรคะ
เธอครับเรียกว่าเธอชอบเรียกว่า
SMS เข้าค่ะเขาถามว่าน้องก๊อตเคยเผลอเรียกชื่อแฟนเป็นคนอื่นไหมคะ
นิดนึงครับมีบ้างโดนด่าแบบยับเลย
ก๊อตคิดว่าตัวเองเป็นคนโรแมนติกไหม
เต็ม 10ผมให้8
เป็นคนคลั่งรักเหรอ
ก็ลองดูครับ
<laughs>
อ๋อจริงๆผมเป็นคนข้างรักครับแต่ไม่อยากข้างมากครับเดี๋ยวกลัวจะนอนไม่หลับครับผม
ถ้านอนไม่หลับพี่ช่วยได้นะก๊อต
ได้ช่วยยังไงดีครับ
<laughs> นี่เลยค่ะก๊อตนี่คือ D-nite นะคะเป็นวิตามินอาหารเสริมนะคะช่วยให้หลับสบายนะคะที่มาแรงสุดในตลาดตอนนี้นะคะเขาบอกว่าหลับลึก ดีกว่าหลับไปแล้ว8ชั่วโมงก๊อตว่าจริงไหม
ผมว่าต้องลองอะครับ
แล้วปกติหลับสนิทไหม
ไม่ค่อยสนิทครับ
งั้นก็ต้องลองตัวนี้นะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแกแค่2เม็ดก่อนนอนนะคะช่วยให้แบบผ่อนคลายหลับลึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระตุ้น growth hormone นะคะทำให้เราเนี่ยนอนแล้วตื่นแบบไม่โทรมสดใสตลอดเวลา
มีนานอนหรือยังลูก
แล้วก็มี L-theanine ด้วยนะคะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงช่วยหลับลึกหลับนานซึ่งการหลับลึกเนี่ยจะช่วยเสริมสร้าง growth hormone ด้วยและยังมีเมลาโทนินที่ช่วยให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทุกส่วนประกอบเนี่ยปลอดภัยมั่นใจนะคะเพราะว่าได้รับการตรวจสอบแล้วนะคะว่าดีต่อคนทานแล้วก็สุขภาพจริงๆนะคะหลับไป4ชั่วโมงเหมือนกับว่าเราหลับไปแล้ว8ชั่วโมงเพราะว่าทำให้หลับลึกมากก็ต้องลองนะ
ได้ครับเดี๋ยวต้องไปหาซื้อแล้วเดี๋ยวออกไปหาซื้อเลย
แต่ถ้าก๊อตนอนไม่หลับจริงๆโทรหาพี่เดี๋ยวพี่มีวิธีช่วย
เอออย่ามาคันกี
เฮ้ยมีคาถาวิเศษเหรอครับ
ไม่นอนด้วยนี่แหละ <laughs> ไปช่วยไงไปช่วยให้หลับลึกหลับสบายมากยิ่งขึ้นใครสนใจตัวนี้นะคะสามารถสั่งซื้อนะคะได้ทางออนไลน์เลยหรือว่าแวะเข้าไปง่ายๆที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขามีพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะนอนไม่หลับก็ต้อง
ตอแหล
D-nite นะคะ ขอประโยคบอกรักหนึ่งประโยคที่ไม่มีคำว่ารักที่เราใช้บ่อยๆสุด
จุ๊บหน่อย
งั้นจุ๊บหน่อยได้ไหม <laughs> ว่างๆชอบทำอะไรที่สุด
ออกกำลังกายอ่ะผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ทำไมถึงชอบออกกำลังกายเพราะว่ามันว่างหรือว่าแบบมันคลั่งไคล้ด้านนี้โดยตรง
อ๋อเมื่อก่อนผมเป็นคนอ้วนเป็นเด็กอ้วนครับแล้วก็แบบสอนในคาบพละมันมีเพื่อนผมอะหุ่นดีมากครับแล้วก็อาจารย์อะลงโทษแล้วก็ให้เพื่อนถอดเสื้อไงแล้วเพื่อนมีซิกแพคไงแล้วแบบสาวกรี๊ดไงพี่ แล้วจากนั้นนะครับผมก็แบบมี inspiration ในการออกกำลังกายหลังจากวันนั้นผมคือกลับไปออกกำลังกายทุกวันเลย
หรอกี่เดือนกว่ามันจะเห็นผล
6 เดือนนะครับ
จุดไหนในร่างกายของก๊อตที่มีเสน่ห์ที่สุด
รอยยิ้มครับ
นะไหนยิ้มสิ แต่พี่มองพี่ว่าพี่ว่าชอบคิ้ว
ใช่ทำไมเขาชอบบอกว่าคิ้วอะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก๊อตงั้นทำหน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อย หล่อหล่อก่อนสิหล่อก่อนเอาหล่อก่อนหนึ่งสองสาม
<laughs> ยังไงอะ
น่ารักน่ารักหนึ่งหน้า
君の虜になってしまう。
หน้าแบบหื่นกาม <laughs> มีซีดด้วยนะเดี๋ยวได้ซีดแน่อย่าเพิ่งซีดตอนนี้อยากเป็นสะใภ้บ้านพี่ก๊อตคิดว่าจะผ่านด่านพ่อแม่ยากไหม
แม่บอกว่าถ้าผมชอบใครอะแม่ก็ชอบคนนั้นครับแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
<laughs> แสดงว่าที่ผ่านมาต้องมีประสบการณ์แบบว่าโดนหยุมหัว
ใช่
<laughs> ชอบคนมาจีบเราก่อนหรือว่าเราจะไปจีบเขาก่อน
ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจีบผู้หญิงก่อนเท่าไหร่อะ
ทำไมเป็นเพราะเราขี้อายหรือว่าเราชอบให้เขามาจีบก่อน
ใช่ ขี้อายครับชอบให้เขามาจีบก่อนด้วยมั้ง
หรือมันเป็นเพราะว่าก๊อตไม่มั่นใจในตัวเอง
อาจจะมีส่วนนะครับ
คิดว่าตัวเองเจ้าชู้ไหม
โอ้โห
โอ้โหคือ
นิดนึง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 
แต่ถ้าสมมติว่ามีแฟนเราก็จะไม่ทำใช่ไหม
ไปไปเหมือนกัน
<laughs> ฉันก็แต่สร้างภาพให้แกดูดีนะก๊อตก็ยังจะแบบ <laughs> มีกระเทยมาจีบไหม
แน่นอนครับ
ยังไงเล่า
เอาพี่รู้สึกว่าผมเป็นคนยังไงแบบน่าดึงดูดปะ
คือมันควรให้ฉันเป็นคนพูดป่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแกมาถามฉันอ่ะโอเคแต่ได้ว่าถามฉันก็จะตอบก็น่าดึงดูดแกดูน่ารักดูโอเคเลย
ใช่แล้วแบบไม่รู้ผมแบบรู้สึกว่าผมมาแบบในทางสายนี้อะครับส่วนใหญ่นะครับกระเทยจะจีบมากกว่าผู้หญิงนะเอาจริง
เพราะว่าแกดูน่ารักแล้วก็หน้าตากับรอยยิ้มแกมันดูเป็นมิตรแล้วก็ friendly กับคนรอบข้างมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยดูใจดี
ๆอ๋อ
เนี่ยพี่ถึงเข้าหาก๊อตนี่ไงเพราะว่าก๊อตน่ารัก
เฮ้ยคือ
<laughs> ถ้าวันหนึ่งก๊อตเนี่ยมีแฟนเป็นสาวประเภทสอง ก๊อตจะต้องพาเข้าบ้านมาอยู่ด้วยกันก๊อตจะบอกพ่อกับแม่ก๊อตยังไงให้เขารับได้
ค่อยๆคุยกับแกครับค่อยๆคุยกับพ่อแม่ครับคุยที่มาที่ไปอะไรแบบนี้ครับแล้วก็แบบอาจจะพามาแนะนำตัวก่อนมันยุคนี้ครับแบบมันเป็นยุคที่เปิดแล้วครับพี่
พี่ก็เปิดนะก๊อต
เปิดอะไรครับ
เปิดใจให้ก๊อตนี่ไงแล้วถ้าสมมติว่าแบบสาวประเภทสองคนนั้นเขาเป็นแบบยูทูบเบอร์ด้วยอย่างเงี้ยพ่อแม่จะโอเคป่ะ
คุ้นๆนะครับแบบมัน คุ้น
<laughs> ก๊อตแกน่ารักอะแกพูดจาแล้วแบบแกน่ารักจริงตอนนี้นะถ้าสมมติว่าฉันเปรียบเทียบแกเป็นสัตว์หนึ่งตัวฉันจะเปรียบเทียบแกเป็นแมวหรือกระต่ายเพราะว่าแกน่ารัก
ๆใช่ไม่มีพิษด้วยครับ
แต่อยากให้มีพิษให้พี่อยากกินพิษ <laughs> อัปเดตชีวิตกันดีกว่าค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะไหนเล่าหน่อย
กำลังรอฝึกงานครับเพราะว่าเพิ่งจบ
แล้วจะเริ่มมาฝึกงานที่ระยองปีไหนเดือนไหน
สัปดาห์หน้าเลยครับพี่
โอ้โหก็คือสัปดาห์หน้าพอมาถึงนี่ก็คือเริ่มทำงานเริ่มฝึกงานเลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่มีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ที่หมายถึงว่ามีที่นอนแล้วใช่ไหม
มีแล้วครับแต่ถ้าพี่จะบริจาคให้ก็ได้นะ
ไม่ได้บริจาคจะให้มาอยู่ด้วยกัน
<laughs>
เกลียดคำว่าบริจาค <laughs> เหมือนเอาที่นอนแบบยกไปให้ใส่กล่องอะไรอย่างเงี้ยเล่นกีฬาอะไรบ้างตอนนี้
ไตรกีฬาครับผมว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งครับ
ทำไมชอบทางเนี้ยก๊อตมันเหนื่อยนะ
มันสุดดีอะครับพี่แบบมันภูมิใจในตัวเองครับถ้าเราเล่นท้าทายตัวเองครับ
ถ้าก๊อตมาอยู่ใกล้ๆพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะมีอะไรแนะนำมันเป็นอะไรที่ท้าทายตื่นเต้นสนุกแล้วก็สุดเหมือนกันก็ต้องลองนะ
อะไรครับอยากรู้เลย
ไม่บอกเดี๋ยวมาก่อนแล้วเดี๋ยว inbox ไปบอกแล้วเดี๋ยวนัดกันอีกทีนึง
ต้องไปเลยไหมครับแบบอยากรู้มากอะตอนนี้
<laughs> มีความสามารถพิเศษอย่างอื่นอีกไหมนอกจากกีฬาออกกำลังกายของเราแล้ว
เล่นกีตาร์ครับร้องเพลงได้ครับแต่ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่
อยากฟังสักหนึ่งเพลงได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ผมพูดยังไม่ชัดเลยครับพี่ โอเค
SMS เข้าค่ะบอกว่าพี่อ้ำลองจีบน้องก๊อตหน้ากล้องหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมรับแรงกระแทกนะครับ
<laughs> ก๊อตคะ
ครับมีอะไรครับผม
น่ารักอ่ะรู้ป่ะว่าแอบชอบมานานแล้วนะ
จริงเหรอครับ
จริง
ทำไมไม่เคยรู้เลยอ่ะ
จริงจริงคือแอบส่องในไอจีมาตั้งนานแล้วไงแล้วก็ไปกดไลค์กดอะไรให้ประจำเลยอ่ะ
ได้ผมก็เห็นแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ไงเพราะพี่ไม่ทักมาบอกเลย
แต่ว่าถ้าเราอยากเป็นมากกว่านี้เราแบบอยากเป็นแฟนก๊อตได้ปะ
ศึกษาดูใจกันก่อนนะ
ไม่เอาไม่เอาเอางี้ดีกว่าเสียเวลาเราว่าเดี๋ยวคืนนี้เราไปศึกษาดูใจที่บ้านก๊อตที่ห้องก๊อตเลยได้ไหมอ่ะ
ถ้าพี่โอเคก็มาเลยครับ
<laughs> ใจง่ายอ่ะ
เล่นแบบ feel ใจแข็งเลยครับ
แต่จริงๆในใจคือมาสิ
จริงๆในใจคือแบบจองตั๋วแล้วมาแล้ว
เป็นแฟนพี่หนึ่งวันก๊อตคิดว่าจะทำอะไรกับพี่แล้วก็พาพี่ไปไหนบ้าง
ต้องถามพี่ก่อนว่าพี่อยากไปไหนบ้างครับเดี๋ยวผมจะพาไปแบบผมเป็นคนแบบตามใจแฟนนะครับแบบ
ก๊อตฉันว่าแกจีบสาวไม่เป็น
จริงจริงใช่
เอางี้ดีกว่าเอาแบบสไตล์ก๊อตเลยนะก๊อตลองจีบพี่หน้ากล้องให้พี่เขินให้ได้อะลองดูพี่ใจแข็งมาก
ใจแข็งมากครับ
ถ้าพี่ยิ้มแปลว่าก๊อตชนะก๊อตทำได้แต่ถ้าพี่ไม่ยิ้มแปลว่า fail ตกรอบ
เออพี่อุ้มครับ
อ้ำอ้ำ
เฮ้ยพี่อ้ำครับ
<laughs> เลิกคุยกันไปเลย
พี่อ้ำครับคิดถึงจังเลยอะ
คิดถึงแล้วทำยังไงอะ
วันนี้พี่ว่างไหมครับ
ถ้าก๊อตจะให้ทำอะไรพี่ก็ว่างทั้งวันแหละมีอะไรหรือเปล่า
จะไปหาหน่อยอะวันนี้ผมว่างพอดีเลย
ที่บ้านไม่มีใครอยู่เลยนะมาได้
โอเคครับกี่โมงนี่ครับพี่
คือไม่มีใครอยู่เลยเพราะว่าฉันก็ไม่อยู่
อ้าว
<laughs> ถ้าสมมติว่าก๊อตมาหาพี่คืนนี้ให้ก๊อตเตรียมของมา3อย่างก๊อตจะเตรียมอะไรมาหาพี่บ้าง
เสื้อผ้าก็แล้วกันค้างคืนเลย
เสื้อผ้าแล้วก็อะไรอีก
บางก็ครับ
แล้วก็อะไรอีก
ไม่รู้ละไม่ฟองยาว
ลุ้นแทบตายนะคะนึกว่าจะมีอะไรพิเศษอะไรอย่างมาให้แบบของขวัญของกินดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเจอกันน่ะ
พอผมก็คิดไปไกล
ทะลึ่งเราเป็นคนทะลึ่งรู้ป่ะพี่ไม่ได้คิดอะไรเลยรู้ป่ะ
ใช่เลยครับ
จริงพี่เป็นคนใสๆพี่ไม่ใช่คนทะลึ่งนะคะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
SMS เข้าค่ะเขาถามว่าน้องก๊อตเคยหวั่นไหวกับเพศเดียวกันไหมคะที่ผ่านมา
อ่ะใช่ใช่ใช่ก็แบบก็เขาน่ารักดีนะครับแบบ
ตอนนี้พี่คุยกับแกอยู่อะพี่อยากทำอะไรแกที่สุดให้ทาย
อยากทำอะไรครับ
ลองทายลองทายดูลองทายดู
คิดไม่ออกอ่ะทำอะไรที่สุดเหรอครับ
อยากหยิกแก้ม
เออใช่ผมจะเดาละ
ใช่เพราะว่าแก้มดูแบบน่าหยิกอะนั่นแหละหยิกแบบ
ชอบ
The way you carry yourself, kinda awkward, cute, self-assured.
ก๊อตคะก๊อตชอบคนอ่อนกว่าหรือว่าแก่กว่า
ผมชอบคนโตกว่าครับใช่
เพราะอะไร
เพราะว่าแบบผมชอบคนที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่ดูโตกว่าเราอยู่ด้วยแล้วเราอุ่นใจอะไรแบบนี้ใช่
นิสัยแบบไหนที่เจอแล้วแพ้ที่สุดคะ
เข้าใจใส่อ่ะอันนี้คือแพ้เลย
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาเอาใจใส่แบบส่งข้อความหาเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคไหม
ใช่ประมาณนั้นเลยครับใช่
โอเคเดี๋ยวส่งข้อความไปหาก่อนเป็นห่วงนะ
หาใครก่อน
หาก๊อตไง นอกจากเรียนนะนอกจากเรียนแล้วก็ไปยิมแล้วชอบไปไหนมากที่สุด
ทะเลกับภูเขา
ถ้าเบื่อเขาแล้วก็มาหาเราก็ได้นะ
ได้เลยครับ
ได้สิคะ
ไปหาเลย
ได้ ถ้าตายแล้วเกิดมาอยากไปเกิดเป็นใครคะก๊อต
อยากเกิดเป็นคนรวยอะ
นี่คือสิ่งที่อยากเกิดที่สุดส่วนไหนในร่างกายก๊อตที่ใช้งานหนักที่สุดคะ
เพราะว่าท้องผมใช้การหนักที่สุดเลย
ทำไมอ่ะมีคนขึ้นไปนั่งหรอหรือว่ายังไง
ออกกำลังกายแล้วก็เลยใช้งานหนัก
ตกหลุมรักคนง่ายปะ
โอ้โหน่าจะง่ายนะครับถ้าคุยกันบ่อยๆแล้วแบบผมชอบด้วยนี่คือแบบตกหลุมรักเลย
แล้วถ้าคุยกันผ่านกล้องอย่างเงี้ยจะตกหลุมรักไหมคุยสัก1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคครับโอเค
จีบได้ไหมจีบได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ลองดูอะ
<laughs>
<laughs> ง่ายปะ
แต่อันนี้ต้องบอกว่ารีวิวความใจง่ายของตัวเองแสดงความรักรุนแรงไหมคะ
นิดนึงนิดนึง
ชอบเอาใจแฟนไหม
เอาครับ
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบ
สามก็แล้วกัน
เป็นคนตรงๆหรือว่าเป็นคนลำเอียง
เอียงนิดนึงครับ
กัดปากล่างแล้วพูดคำว่าอายฟังหน้ากล้องหน่อยค่ะ
<laughs>
<laughs> ทำกับข้าวหกใส่ตัวพี่ก๊อตคิดว่ากับข้าวจะหกตรงไหนระหว่างใส่หน้าใส่ปากใส่หน้าอกหรือว่าหน้าท้อง
ใช่ปากเลยอ่ะจะได้ยิน
<laughs> แล้วกลืนได้ไหมอ่ะ
ไม่มีผิดครับ
<laughs> แล้วมีแบบว่าขอเลี้ยงดูมีปะ
กระเทยอะไรแบบนี้แบบชอบมาแซวก็ไม่รู้ว่าจริงไหม
เขาเสนอเงินให้กี่บาทสูงสุด
อ๋อ 4-5 พันมั้งอะ
ต่ออะไรต่อเดือนหรือว่าอะไร
ต่อเดือนมั้งครับ
โอ๊ย4-5 พันใช่ไหมเดี๋ยวให้มากกว่าเลย2 เท่า3 เท่า
สุดยอด
ระยองใช่ไหมระยองแค่หน้าปากซอยบอกเลยเดี๋ยวไปถึงที่เลย
อันเนี้ย อ่ะแล้วทำไมมีแบบผู้ชายติดพี่อ้ำเยอะ
<laughs> อ้าวก๊อตถอดเสื้อโชว์หน้ากล้องหน่อยค่ะ ก๊อตโอ้ my god สุดปัง
พี่อ้ำครับผมแบบอยากลองเป็นพิธีกรบ้างครับแบบขอถามคำถามพี่บ้างได้ไหม
อ่ะได้มาเลยอ่ะอันนี้เป็นน้องก๊อตรีวิวนะคะอ่ะเริ่ม
พี่อ้ำแนะนำตัวก่อนครับ
<laughs> สวัสดีค่ะชื่อน้องอ้ำนะคะพัสวีธนาวีรเกียรติค่ะ
พี่อ้ำนี้แบบมีสเปคยังไงอะครับแบบ
ชอบเด็กๆยิ่งเด็กยิ่งดี18ขึ้นไป
แบบผมนี่เด็กพอไหมอะ
ได้โอเคเลยดูแบบมีอนาคตกำลังดีเลยสนใจเปล่าจีบได้นะมีเวลาให้ตลอด
มีหยอดตลอดเลย
<laughs> ก๊อตอย่ายิ้มพี่เขิน
ตอนนี้มีแฟนไหมครับ ถามไงถามไงทำไมต้องคิดมากด้วย
<laughs> ตอนนี้ไม่มี
จริงหรือเปล่า
จริงๆตอนนี้ไม่มีแฟน
อ๋อ
จีบปะเนี่ยจะจีบหรือเปล่า
ถามเฉยๆครับ
อ๋อถ้าจีบเมื่อไหร่ก็บอกนะพี่ชอบคนชัดเจนถ้าสมมติว่าแฟนชวนเราทำอะไรแปลกๆอย่างเช่น sex call อย่างเงี้ยโชว์หน้ากล้องอ่ะก็จะทำปะ
ก็ได้ถ้าไม่เอาไปลงนะครับ ก็ได้
ถ้าไม่แบล็กเมย์ใช่ไหม
แค่ขอมาคำถามอีกคำถามหนึ่งถ้าพี่แบบเห็นผมครั้งแรกเนี่ยพี่แบบดูผมแบบผู้ชายหรือว่าอะไร
พูดตรงๆเลยนะครั้งแรกที่เห็นก๊อตพี่ไม่คิดว่าก๊อตเป็นผู้ชาย
ใช่เอ้ยทำไมอะทำไมเขาชอบแบบบอกว่าผมแบบไม่ดูมีความเป็นผู้ชายเลยอะ
คือแบบมันมีนิดนึงอาจจะเพราะว่าด้วยทรงหน้าแก้มรอยยิ้มมันดูแบบมีความ สาวๆละมุนละมุนนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าก๊อตไม่ใช่ผู้ชายแสดงว่าคนถามเยอะคนทักเยอะใช่ไหม
ใช่เยอะมากเลยผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมแบบ
ไหนยืนอีกทีนึงยืนอีกทีนึง
ตอนนี้ไม่ค่อยลีนผมออกกำลังกายไม่ค่อยได้
ใช่ ก๊อตแต่พี่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว
กูไม่เคยเสี้ยมสนอีควาย
อยากรู้เลยค่ะว่าอาหารหนึ่งเมนูที่ก๊อตชอบชอบกินอะไรที่สุดคะ
พิซซ่ามาครับชอบอาหารอิตาลี
พิซซ่าอีกแล้วเหรอพิซซ่ามันเคยมีคนหนึ่งตอบไปแล้วมันก็เป็นตำนานถึงทุกวันนี้เลยนะ
ไม่อะครับ
กลืนน้ำลายเลยไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า ตอนกินพิซซ่าครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ย่างเข้า18
กับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับคนรู้จัก
น่าจะกับแฟนนะครับ
ที่บ้านที่ร้านในรถระเบียงหรือว่ายังไง
กินที่บ้านครับซื้อมากินที่บ้าน
กินพิซซ่าที่แปลกที่สุด
เอาดออะไรแบบนี้
<laughs> ทำไมรู้ใจอ่ะแต่ว่าเคย
ก็ได้แล้วแต่บรรยากาศครับพี่
ตอนนั้นกินกันเป็นเลยไหม
ก็ไม่เป็นนะแบบลองกินกันลองผิดลองถูก
ประทับใจไหมหรือว่ายังแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
70% ครับ
ก๊อตเขาชมไหมว่าพิซซ่าเราอร่อยโอเค
ก็ดีนะครับ
กินหนึ่งจานใช้เวลากี่นาทีคะ
15 นาทีกำลังดีนะครับ
เคยเอาพิซซ่าเราเนี่ยตีหน้าตีปากคู่ของเราเล่นไหมคะ
เคยครับ
แต่ว่าจะบอกเลยว่าถ้าสาวๆคนไหนมีปัญหาในเรื่องของการเอาพิซซ่ามาเล่นนะคะก็บอกพี่อ้ามเพราะว่าพี่อะรับได้หมดเลยพี่ชอบ
ชอบกินพิซซ่าเหรอ
ไม่ชอบโดนพิซซ่าฟาดหน้า คำไหนคะที่แบบฟังเรารู้กันเลยว่าจะชวนไปกินพิซซ่า
อยู่ไหม อยู่หรือเปล่า
อื
ประมาณนี้
มขอสามคำที่คนเขาชมเราหลังกินพิซซ่าเสร็จเขาชมเราว่าไงบ้าง
สุดทุกดอกก็แล้วกันนะ
สุดทุกดอกก็มาสิคะให้ตัวเองสามคำคำว่าอะไรดี
บอกได้อีก
ตอนค่ะข้อความเข้าค่ะเขาบอกว่าอยากฟังเสียงเผ็ดๆเวลากินพิซซ่าแซ่บๆอะทำเสียงเผ็ดยังไง
อ่า อะไรนี้
อยากให้พูดภาษาใต้ให้ฟังสักหน่อยหนึ่งอะพูดอะไรให้ฟังหน่อยก็ได้ภาษาใต้นะ
ไปกินพิซซ่ากันไหม พี่อ้ำครับวันนี้ว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
อ๋อว่าจะพาไปกินพิซซ่าสักอีก
อืมพิซซ่าที่ใต้อร่อยเหรอไม่เคยกินที่นั่นเลยอะ
ก็ร้อยนะครับแบบ มันก็แซ่บอ่ะคนใต้มันชอบอะไรแซ่บๆแบบ
เขาบอกว่าคนใต้เนี่ยแซ่บแล้วก็อึดแล้วก็ถึกจริงป่ะ
ผมก็บอกไม่ได้นะครับแต่พี่ต้องลองเองครับ
ล่องล่อล่องหลอดูหรอหรือว่ายังไง
ลองกินเลยครับ
อ๋อลองกินอร่อยไหม
ลองแบบ ร้อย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 จะอู้
ก๊อตคะวันนี้ให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะ1 ถึง 10ให้เท่าไหร่ดี
8.5แล้วกันครับ 1 ถึง 10 ใช่
8.5 8.5 นี่คือคะแนนหรือขนาด
คะแนนครับขนาดน่าจะแบบ9ก็ได้
เอา
อัพให้
<laughs> ก๊อตคะวันนี้มากระเทยรีวิวต้องถามเลยค่ะว่ารู้สึกแล้วก็คิดเห็นยังไงบ้างคะกับ LGBT รอบตัวในปัจจุบันนี้
โลกเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ ทุกคนแบบมีสิทธิและเสรีภาพของตัวเองครับพี่ไม่มีผิดไม่มีใครไม่ว่าครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กับหนุ่มใต้ของเราคือแบบน่ารักน่าหยิกแก้มมากๆเลยก๊อตคะวันนี้มาเจอกระเทยรีวิวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกมากเลยครับผมไม่เคย แบบคุยอะไรเป็นทางการแล้วแบบสนุกทั้งที่ผมไม่เคยเจอพี่นะครับแต่ผมแบบเจอแบบกันเองครับแบบอาจจะมีเขินนิดนึงแต่ก็สนุกครับที่แบบคุยสนุกมากเลย
อยากให้คุยเล่นด้วยบ่อยๆก็เดี๋ยวโทรไปหาละกัน
ได้ครับถ้าว่างๆก็ได้
<laughs> ใครที่ชอบน้องก๊อตนะคะอยากไปแซวไปหยิกแก้มหรือว่าติดตาม IG ของเขาก็ไปได้เลยนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยก็จะอัปเดต story ประจำอยู่แล้วนะคะน่ารักจริงคนนี้และถ้าใครชอบคลิปกระเทยรีวิวนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับผมฝากด้วยนะคร
บ๊ายับายค่ะ
บ
<laughs>
Listen, baby.
เฮ้ยลืม
ใช่
รู้แล้วว่าลืมอะไร ลืมถอดเสื้อเอ้ยคุยมาจบคิดว่าลืมอะไรวะ เวลามันเหลือนิดนึง
แต่ผมเหลือให้พี่ตลอดเลยนะครับ
นี่
ถ้าผมเจอพี่ตัวจริงๆนะผมบอกเลยนะผมแบบจะนั่งเงียบมากเลยแบบโอ้โหแบบเหมือนคนละคนกับตอนนี้เลยอ่ะ
<laughs> ก็บอกอยู่ว่าเนี่ยคือข้อดีของการคุยผ่านกล้องเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเจอสไตล์ก๊อตแล้วตัวจริงนะพี่บอกเลยว่าพี่ต้องคงพูดอยู่คนเดียวอะ
นี่พี่อยู่ไหนครับผม
อยู่บ้าน
ชลบุรีเหรอ
yes มาหาได้นะก๊อต
อะไรนะฮะ
มาหาได้นะ
เฮ้ย อยู่แถวไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ชลบุรีบางแสนน่ะ
บางรู้จักว่าจังหวัดเนี้ย
<laughs> ดัดฟันได้หรอ
ใช่ผมเพิ่งถอดเหล็กไป
เฮ้ยเสียดายอยากให้ดัดฟันด้วยกันจะได้น่ารักด้วยกัน
<laughs> ชอบทำอะไรครับออกกำลังกายได้ไหมครับดูแบบหุ่นดีอะครับใช่
แน่นอนออกกำลังกายทุกวัน
อยากมีความรู้ไหนผมแนะนำได้นะครับ
เดี๋ยวทักหาทุกวันเลยอ่ะช่วยสอนท่าใหม่ๆให้หน่อย
ได้
โอ้ยทำไมใส่เสื้อสีเหมือนกันเลยอ่ะ
จริงเหรอ
น่ารักเชียวกินครั้งแรกเนี่ย เอ้าลืมคำถามเฉยเลยแป๊บนึงนะ ถ่ายให้พี่หน่อย
add ไลน์ไปดีกว่าผมส่งทางไลน์มันจะภาพดีกว่าไหมครับ
ทาง IG อ่ะชัดกว่า
แต่ผมว่าทางไลน์ชัดกว่านะครับ
อ่ะได้ <laughs> อะไรก็ได้ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว add ไลน์ไปนะ